สวัสดีครับตอนนี้ผมเองนะครับเดี๋ยวนี้นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Roblox Blox นะครับจะมารีวิว อัปเดตใหม่นะครับแต่ไม่มีของมารีวิวนะเพราะพอดีว่าไม่ไม่ได้หลักไม่มองไม่ได้ผลไม่มีผลรีวิวไม่ได้ นะก็เลยจะมารีวิวอัปเดตใหม่ นะครับรอไอ้ที่ก็ยังอยู่นะฮาโลวีน นี่ไปรักได้อยู่นะคะแต่ผมถ่ายไปแล้วนะครับ คืออะโอ้ต้องรีบแล้วก็ไอ้ก็ยังอยู่นะครับ แต่ คุณซื้อเรื่อง สองชั่วโมงระเบิดเลยเสร็จเปิดเลยเสร็จ แต่แบบนั้นแต่ถ้า อาจจะว่าให้จบฮาโลวีนผ่านก่อนที่เราจะเอาอันนี้มันจะหายไป แน่นอนนะครับโอกาสได้หมักสักหมักกร วีสองก็ยังอยู่กับ นี่อะไรนะที่เศษที่เอ็กซ์และเคียวกันอยู่นะครับแล้วก็ผลใหม่นะคะ ใหม่นะผลฟิตมัมนะครับ นะครับโชว์นะครับ นี่แล้วก็ ดี เอ็น พี ซี ฟิตมันนะครับ ไอ เอ็ม พี ซี ตัวนี้กินดี้ตัวสีเขียวๆนะครับก็คือเขา มีแคนดี้อยู่แล้วก็เอาไปแลกนะครับเอาแคนดี้ไปแลกเป็นม่วงนะครับ ก็มีจิ๋ว อันนี้ก็ให้คุณต่ออันนี้ดีศาสตร์อันนี้ของแต่มันไม่มีรับผลใช่ไหมตัวแบบ แมรี่คริสต์มาสมีเป็ดบ้านอันนี้ก็หมวดเฮลอันนี้ซานต้า อันนี้ เรือ นะครับอีเวนต์ก่อนนะ ผมตอนนั้นผมก็เล่นไปด้วยอาจจะมาปั้นอาจจะทำอาจจะได้อีเวนต์ก่อนมามาเนี่ยอีเวนต์นี้แหละ ที่เรือซานต้าแล้วแล้วก็กรอบใหม่นะครับกรอบที่ กินปิด มาที่ก่อนกินปิด มัน ต้องอยู่ใกล้ก่อนกินปิดหรอ ผมก็คิดผมเหนื่อยไว้ตอนรับตอนออกมา อัปเดตบูมา แต่ผมก็ไม่ใช้นะเห็นไหม ไม่ได้อยู่ไกลก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรว้าไปแล้ว และนี่คือเกาะนะครับที่ให้ นี่ยังอยู่จะลุ้นที่ให้ ที่ต้นมาฟาร์มในตอนเวล สองพันเจ็ดสิบห้านะครับหรือตอนที่ถ้าเวลตันตอนถ้าตอนคุณเวลตันสองพันหนึ่งแล้วก็สามารถ รับสองพันหนึ่งร้อยได้นะ แล้วก็ วางมันพวกนี้ครับ แล้วก็จะมีก่อนที่อย่างนี้ด้วยแต่ แล้วก็ขอข้างหน้าแล้วก็เออ ขอพี่มอมอีกอีกเกาะนึง ห้าฟาร์มตอนเริ่มสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็คือพี่มัมข้างบนนะ ไหนพี่มัมเกิดนั้น นี้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้หลับอีก แล้วกันตอนนี้ก็สองพันสองร้อยแล้วครับ มอนสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี่นะครับ ใช้ขาลำนะครับปี เตะเตะต่อยเตะต่อย ดู skill หน่อยดิหนู อ่าดู skill มานะครับโตสิทำไมตอนนี้มันแบบผมมันไม่ทำไมมันโตตลอดเลยนะ นี่เห็นไหมจากขาลำนะครับเมื่อกี้เห็นไหม แล้วก็ไอ้นี่นะครับ พายุเถื่อนนะครับถ้าไม่ได้พักตายเดี๋ยวว่านี่บ่อยมากเลยครับ ถ้าใครที่ไม่ได้เล่นผลพักแล้วก็ก็ นี่ไวมาก ก็มาด้วยแต่ผม โอ้โหทีเดียวเห็นไหมเนี่ยจะตายแล้ว โอเคนะครับ ก็โอเคผมก็ไม่ได้รีวิวมานะครับ แล้วก็ นอกจากมีแค่แรนดอมเซอร์ไพรส์ที่ไม่ออกไปนะที่เหลือก็เรียกัน ที่เขาออกไปแล้วนะ ในตรง แล้วก็ขอนไปตรงนี้อีกที่นึงนะ สวยละ อีเวนต์ฮาโลวีนที่คาดว่า จะหายไปได้ นะครับโอเคนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วผมด้วยสวัสดีสวัสดีครับอ่ะ ลืมบอกนะครับ ถอนใหม่อ่ะถอนใหม่มันก็ มีแค่เหล่านี้นั้นนะครับแล้วก็ถ้าผู้ชมตอนนี้บอยมันมีต้นไม้ไม่ให้เป็นพนาของผมนะไม่ได้แบบว่าเกิดตามเกาะนะครับ เดี๋ยวเจอกันหน้าโอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบาย